สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเครื่องกลึงนะฮะ เครื่องกลึงมินิ ระยะกลึงงานก็อยู่ที่ราวๆ สี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะฮะ ตัวนี้นะ เป็นเครื่องกลึงมินิสามารถใช้งานหนักได้นะฮะ ตัวนี้เป็นเหล็กหล่อทั้งตัวนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ มันเป็นกล้องมุมมุมเดียวนะ พอดีผมไม่ไม่อยากขยับกล้องเพราะว่า เอ่อกล้องผมมันตกบ่อยแล้วทีนี้มันมีอาการสั่น ยังไม่ได้พร้อมเปลี่ยนนะ เป็นเหล็กหล่อทั้งตัวนะฮะสำหรับราคาตัวนี้นี่บอกคร่าวๆตอนนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อ แปดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ น่าจะรวมส่งด้วย หรืออาจจะไม่รวมส่งอันนี้ผมก็ลืมแล้ว มันนานแล้วผมซื้อมาได้น่าจะประมาณห้าปีกว่าแล้ว ก็เครื่องกลึงตัวนี้นะฮะ มีเป็นสวิตช์ magnetic แต่ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ผมเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า magnetic มันผมใช้ไปแล้วมันไหม้ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ จริงๆเปลี่ยนทั้งกล่องก็ได้นะ ทั้งกล่องพันกว่าบาท แต่ว่าผมก็เลยเปลี่ยนสวิตช์เอา สวิตช์ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทนะ ค่าเปลี่ยนก็รวมไปเสร็จแล้วก็ละยี่สิบ บาท ไม่น่าจะเกินนี้ฮะ รวมทั้งสวิตช์และค่าเปลี่ยน แต่เราต้องยกเครื่องไปนะ มันจะหนักหน่อยนึง น้ำหนักเครื่องนี่ผมประมาณเอาน่าจะยังมี สี่สิบ กิโลบวกนะฮะ หนักอยู่นะ สี่สิบ กิโลบวก แล้วก็เป็นมอเตอร์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ เอ๊ะ ห้าร้อยห้าสิบ ใช่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ แล้วก็ทำความเร็วรอบตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สามพันสองร้อย รอบนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนที่เขาแถมมาให้เนี่ย ก็ตัวนี้ไม่ได้แถมนะฮะ จานตัวนี้ก็มากับเครื่อง แล้วก็สำหรับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาทำอะไรไง แต่ว่า ผมก็เลยใช้ตัวเนี้ย กระดาษทรายเนี่ยมาพันแทน แล้วก็ใช้เป็นที่สำหรับรับมีดกลึงนะฮะ เราไม่ต้องไปรับกับเครื่องอื่น เพราะว่าเครื่องมันหมุนอย่างเงี้ย เราก็สามารถรับได้เลย ตัวนี้เป็นเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ แนะนำเป็นเบอร์ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะฮะ มันจะกินได้เร็วขึ้น แล้วก็เป็นกระดาษทรายขัดเหล็กนะ เป็นกระดาษทรายแบ่งขายที่เขาซื้อมา ที่ที่เขาแบ่งขายนะ ซื้อซื้อตัวนั้นมาจะจะดีกว่า แล้วก็ประหยัดกว่านะฮะ สำหรับเอ่อตัวนี้สี่ สี่จับหกนิ้วตัวนี้ ก็จะใช้ประแจตัวนี้นะฮะ ขันเป็น น่าจะประมาณสักแปดมิลได้ป่ะเนี่ย ถ้าไม่แปดก็สิบมิลนะฮะ ขันตัวนี้นะฮะ มันจะมีรูอยู่ด้านหลังตรงนี้ กับรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ บางทีมันก็แล้วแต่ระยะการหมุน บางทีมันก็ตรงกัน บางทีมันก็ไม่ตรงกันนะฮะ เห็นนะฮะ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับเครื่องกลึงมินิตัวนี้นะฮะ ส่วนการใช้งานก็ ตอนนี้ก็หมุนเข้าหมุนออกนะฮะ และหัวตัวนี้เขาก็มีแถมมาให้นะฮะ ก็คือ เครื่องกลึงมาถึงเราก็สามารถกลึงได้เลยวงเล็บ ถ้าหากว่ามีมีดกลึงนะ ถ้าหากว่ามีมีดกลึง แล้วตัวนี้เอาออกยังไงนะเหรอ ตัวนี้นี่ก็เขาจะมีเหล็กตัวนี้นะฮะแถมมาให้แต่ตัวนี้ของผมมันเสื่อมสภาพแล้ว เพราะว่ามันเหล็กมันไม่ค่อยดี ก็ยัดเข้ารูนี้นะฮะ แล้วก็ตอก นี่นะ เป็นเป็นขนาด เอ็ม ที สอง นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หัวหัวขนาด เอ็ม ที สอง แล้วก็ซื้อตัวนี้เพิ่มฮะ ดอกจับตัวนี้ สำหรับสว่านแท่น แต่ว่ามันใช้กับตัวนี้ได้นะ เพราะว่ารูมันเท่ากัน รูมันเท่ากัน เอาไว้สำหรับจับดอกอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะฮะ แต่ว่าเขามีแค่ตัวนี้นะมาให้เขาไม่มีตัวตัวขันมาให้นะ มันจะมีเงี้ยงที่ที่ล็อกอย่างเงี้ย ที่ล็อกที่ล็อกขันเนี่ย มาให้ด้วย มันจะเป็นเงี้ยงแบบเนี้ย แต่ว่าผมผมไม่มี เนี่ยเราก็ยัดเข้าไป มันก็ ยัดเข้าไปแรงหน่อยนึง เพราะว่า มันจะมี มันจะมีระยะของเขา แต่ผมขีดเส้นไว้ ตัวนี้น่าจะประมาณสองเซนระยะที่เขาไม่ขยับนะฮะ มันก็หมุนเข้าหมุนออกได้ มันก็ทำให้ชิ้นงานของเราจับ ได้นิ่งขึ้นนะฮะ เจาะได้นิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้นิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ สำหรับถ้าจะเอาออกก็เราหมุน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 ให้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 ไอตัวเนี้ย มันเข้ามันเข้าไปข้างใน ถ้าหากว่าไม่อยากตอกออกนะ ตัวนี้ตอกก็ได้ เอาตัวนี้ยัดเข้าไปแล้วก็ตอกก็ได้ แต่ว่าผมนิยมหมุนแบบนี้มากกว่านะฮะ แล้วก็เก็บ ก็ไม่มีที่เก็บก็วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ดอกสว่านนะฮะ ดอกสว่านนี่สำคัญ แต่ว่าดอกลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมไม่แนะนำให้เอามาเจาะนะฮะ เพราะว่า โอกาสที่มันจะบิดจะเบี้ยวมันมีค่อนข้างสูง เดี๋ยวผมหาดอกสว่านที่ ที่เหมาะสำหรับการเจาะให้ก่อนนะ เพราะผมผมใช้แล้วผมยังติดใจเลย แล้วมันก็ขายขี้ได้ดีมาก ขายขี้ได้ดี สังเกตว่าดอกมันจะมีครีบเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไอ้ครีบตัวเนี้ย มันก็จะไม่ได้สูงเหมือนกับเหมือนกับดอกเจาะ ตัวนี้เป็นดอกเจาะเจาะไม้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นดอกเจาะไม้ที่ดีในระดับหนึ่งนะฮะ แต่มันก็งออยู่ดีฮะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่งอ มันงอ มัน มันไม่งอ มันทน ทนแรงบิดได้สูง แรงอัดได้สูงมากฮะ ดอก ดอกตัวนี้ ผมดูยี่ห้อมันลางๆนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มันยี่ห้ออะไร มัน มันเขียนว่า King แล้วก็อะไรนี่ F A G L E ผมอ่านไม่ออก แล้วก็เป็นดอก High Speed หรือว่า H S S ประมาณนี้นะฮะ ดอกตัวนี้จะจะเจาะได้ดีกว่านะฮะ สีประมาณนี้ แล้วก็ครีบประมาณนี้ แล้วก็ดูดูระยะของเขานะ ระยะตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเขาจะยาว ไอเขาจะถี่กว่า แต่ตรงนี้เขาจะห่างกว่านะฮะ เขาจะห่างกว่าหน่อยนึงนะฮะ สังเกตถ้าสังเกตดีๆ มันจะห่างกว่าหน่อยนึงจริงๆ อันนี้คือดอกที่ใช้สำหรับเจาะนำศูนย์นะฮะ ส่วน ตัวนี้เป็น เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะฮะของ ของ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 เครื่องกลึงตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมมาโมใหม่ชุดเดิมของมันก็น่าจะงอไปแล้วมันเป็นเหล็กไม่ค่อยดีไม่ใช่ไม่ค่อยดีไม่ดี ก็ มีดกลึงนะฮะมีดกลึงเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องมีดกลึงนะฮะมีดกลึงตัวนี้ อยู่ที่ผู้ใช้นะฮะว่าตอนนี้ก็ถอดประมาณนี้นะ ก็ยังรีวิวไม่เสร็จเลยกระโดดไปหามีดกลึงแล้วตัวนี้มันสามารถถอดได้นะมันเป็นเหล็กหล่อเหล็กหล่อเหมือนกันนะฮะ เหล็กหล่อเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็น เป็นหมุดที่ใช้สำหรับยึดนะฮะเพราะว่าเขาจะมีมาให้ เอ่อทั้งหมดสาม สาม สามยึดก็คือมีหนึ่งตรงนี้ สองตรงนี้เห็นนะอาจจะไม่เห็นนะ มันสามารถขยับได้ หนึ่ง สอง สองอยู่ตรงนี้สามอยู่ตรงนี้อยู่ด้านล่างนี้สำหรับ เอ่อตัวนี้มันเป็น สำหรับตึงสายพานนะฮะตึงสายพานตัวนี้เป็นมอเตอร์อยู่ข้างล่าง ขออภัยด้วยนะฮะขยับกล้องไม่ได้บ่อยฮะ อาจจะขัดขัดกับความรู้สึกหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นการถ่าย ไม่ได้หลายเทคเพราะว่าตัดต่อไม่เก่ง ชิ้นงานที่กลึงออกมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับมีดกลึงที่ใช้ที่ผมใช้ก็ จะมี ในตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด อยู่ หนึ่งเล็บตัน สองเล็บล่อง สามมีดเฉียงฮะ แล้วก็สี่ก็เป็นปลายแหลมนะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆเป็นเป็นชิ้นๆไปนะฮะ ตอนนี้เป็นมีดที่ผมโมขึ้นมาเองทั้งหมดทำจากตะไบนิโคสันนะฮะตะไบนิโคสันของแท้นะ ตัวนี้เป็นตะไบขนาดสิบสี่นิ้ว ตะไบสามเหลี่ยมสิบสี่นิ้วนะฮะ สิบสี่นิ้วหรือเปล่าว่าไม่มั่นใจ นะถ้าไม่สิบสี่นิ้วก็สิบสองนิ้วนะตัวนี้นะตะไบสามเหลี่ยมนะตัวนี้เป็นตะไบแปดนิ้วนะ ตัวนี้เป็นตะไบแปดนิ้วตัวนี้เป็นตะไบตะไบใหญ่สิบสี่นิ้วเดี๋ยวผม เอาดูก่อนว่ามันจะสิบสี่นิ้วจริงไหม เผื่อเพื่อนสมาชิกไปหามาทำเอง นี่นะ ตัวนี้เป็นตะไบที่ยังไม่ผ่านการแปรรูปนะ ก็ผมใช้อยู่ สิบนิ้ว เป็นตะไบสิบนิ้วนะฮะของนิโคสันผมก็มีจำหน่ายนะฮะ ก็มีจำหน่ายถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปไปทำไปทำมีดกลึง หรือว่าจะได้อยากได้มีดที่มันสำเร็จแบบนี้แล้วก็ก็มีจำหน่ายฮะมีทั้งมีดทั้งด้ามเลยนะฮะให้ให้ไปตัวลักษณะประมาณนี้เลย ส่วนด้ามตัวนี้ยาวราวๆยี่สิบถึงยี่สิบสองเซนติเมตรนะด้ามตัวนี้นะ แล้วก็เป็นปลอกทองเหลือง ส่วนการแต่งมีดก็จะแต่งไปให้ประมาณนี้นะถ้าเป็นมีดปอกนะตัวนี้เป็นเป็นเล็บร่องหรือว่าเป็นมีดปลอกที่เขามีดปอก หมายถึงปอกที่ว่าหมายถึงการปอกเปลือกหรือการปอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะนี่ดูคม ถามว่าไอ้ตรงโค้งตรงนี้ อยู่ทำทำทำโค้งแบบไหนมันถึงจะกลึงได้ดีอยู่ที่หน้างานนะฮะแล้วก็อยู่ที่ไม้ด้วยฮะถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งหน่อยเราก็ทำให้มัน เกือบเกือบตั้งนะประมาณนี้แต่ถ้ามันตั้งเกินนี่มันก็กลึงไม่ค่อยดีฮะมันกินไม่ค่อยดีแต่ถ้าเราถามว่าเราทำบางๆ ทำแบบ พูดถึงตรงนี้นะไม่ไม่ได้พูดถึงตรงข้างในนะถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนี้ยทำบางๆแบบเนี้ยได้ไหมถามว่าได้อยู่แต่ว่ามันจะเปลืองคมมากมันจะเปลืองคม ตัวนี้ เป็นเล็บตันเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้พูดทีหลังเล็บร่องตัวนี้ ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับเปิดหน้าไม้นะฮะ ถามว่าใช้เสร็จกระบวนการได้ไหมฟังเสียงนะฮะ ที่มันเป็นเสียงแบบนี้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่นเนี่ยฮะ ถามว่าเนี่ยในไม่รู้ในในในคลิปเห็นไหม มันเป็นคลื่นมันจะไม่สามารถใช้จบงานได้เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเปิดแล้วเราก็ต้องมาใช้เล็บ เล็บตัวนี้นะฮะเล็บตันตัวนี้ เล็บตันตัวนี้ก็คือใช้ในการเปิดไอใช้ในการขึ้นรูปขึ้นรูปงานไม้อ้อขอขออภัยผมเล่าข้ามหลังจากที่ เรา กลึงตัวนี้เสร็จแล้วเราก็มาทำหัวท้ายตรงนี้เพื่อที่จะให้มันให้ดอกตัวนี้ คือนำร่องเข้าไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าหัวมันปลายมันปลายมันเรียบเสมอก็ตัวนี้มันจะจิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราต้องทำให้มันเป็นเป็นนูนๆแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะเขาจะได้จิกจิกไม้ได้ดีขึ้นนะฮะเพราะว่ามันจะได้แน่นแน่นเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ดูเอ่ออันที่เขาจิกจนมันฟรีฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะฟรีเข้าไปแต่ถ้าเราทำมันจะถ้าฟรีแล้วมันจะแน่นเข้าไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเราทำให้มันเรียบก็คือมันจะหมุนตามไม่ว่าเราจะหมุนยังไงหมุนจนสุดเกลียวตัวนี้มันก็จะหมุนตามซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้ การทำร่องตรงนี้ใช้มีดสองเล่มนะฮะใช้ใช้ตัวไหนก็ได้ เป็นเล็บเฉียงตัวนี้ก็ได้นะ หรือว่าเป็นเล็บแหลมตัวนี้ก็ได้นะเป็นมีดแหลมตัวนี้ก็ได้หรือว่าเป็นเล็บเฉียงตัวนี้ก็ได้ซึ่ง เอ่อ เราจะดูแค่ตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องมาทำตรงนี้ด้วยเห็นข้างหลังไหมฮะ คือในลักษณะปลายของเขานะลักษณะปลายของเขา ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ลักษณะประมาณนี้ตรงนี้เป็นเป็นด้านด้านล่างนะฮะด้านล่างอันนี้เป็นด้านข้างนะฮะ ด้านข้าง ข้างซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้เป็นหลัง ตัวนี้เป็นคมเขานะฮะ ก็คือเราสามารถใช้ลูกหมู ปาดเฉพาะตรงที่เราต้องการใช้นะฮะ ปาดเฉพาะตรงตรงที่เราต้องการใช้ มันก็จะคมในระดับหนึ่งถามว่ามันใช้ได้นานไหม คืออันนี้ผมก็พูดหลายรอบแล้วแหละ มันก็แล้วแต่คนนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีงานมันก็ใช้ไม่ได้นานหรอก แต่ถ้าคุณไม่มีงานเนี่ย มันก็จะเหลือแปดนิ้วเท่าเดิมฮะ ไม่ว่าจะเก็บไว้ห้าปีสิบปี มันก็เหลือแปดนิ้วเท่าเดิม ตอนนี้เป็นตะไบแปดนิ้วนะ ตะไบสามเหลี่ยมแปดนิ้ว ถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหม ตะไบก็ ก็ลองดูฮะ ผมผมไม่เคยใช้นะ ผมใช้แค่นิโคสัน เพราะผมวางใจแค่นิโคสันอย่างเดียว ถ้าทำมีดกลึงนะ หลังจากที่เรากลึงตัวนี้เสร็จแล้ว แล้วก็กลึงตัวนี้เสร็จแล้ว กลึงหัวท้ายเสร็จแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมขยับสองทีนะ ก็คือผมจะกลึงมาประมาณนี้จากนิ้วโป้งผมเนี่ยมาถึงนี่ แล้วก็ทำตัวนี้ หลังจากนั้นตรงนี้มันเหลือสี่เหลี่ยม ตรงที่ผมกั้นไว้เนี่ยมันจะเหลือสี่เหลี่ยมอยู่ ผมก็ปลดปลดจากแล้วก็สลับฝั่งมาอย่างนี้นะฮะ จะไม่จะไม่กลึงลวดเดียวนะทำไมไม่กลึงลวดเดียว เพราะว่าระยะตัวนี้มันสั้น เมื่อมันสั้นเนี่ย การที่เราจะขยับขยับป้อมเนี่ยไปด้านซ้ายเนี่ย มันขยับยากแล้วก็มันอันตราย เพราะว่าแป้นเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็เขามีเงี่ยงที่ยื่นออกมาแบบนี้ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ปลอดภัย ผมก็เลยทำการปลดตัวเนี้ยออกแล้วก็ขยับมาหมุนมาทางนี้นะฮะ แล้วก็หมุนมาอย่างนี้ก็สลับกันทำอย่างนี้มันจะมีความปลอดภัยสูงกว่า ปลอดภัยดีกว่า ไม่ใช่ปลอดภัยสูงกว่า ปลอดภัยดีกว่า และจากนั้นเราก็มาใช้มีดเล็บตันตัวนี้นะฮะ ในการขึ้นรูป ขึ้นรูปให้มีรูปเว้ารูปโค้งลักษณะประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ก็ใช้เล็บแหลมนะฮะในการจิกทำลายนะฮะ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวผมมากลึงขึ้นรูปให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้ว น่าจะมีมีสิบนาทีบวกแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม